บาปกรรมและเวรกรรมมีจริงเรื่องต่อมา ก็จะพูดเรื่องเปรตร่างไม่มีผิวหนังเพศหญิง เรื่องนี้ในขณะที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ วัดเวฬุวันเขตกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ณที่นั้นพระมหาโมคคัลลานะและพระลักษณะก็อยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏไม่ห่างจากวัด เวฬุวันเท่าไหร่นัก และทุกๆเช้าพระมหาโมคคัลลานะก็จะชวนพระลักษณะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ในขณะที่ลงจากภูเขาคิชฌกูฏนั้นพระลักษณะเห็นพระมหาโมคคัลลานะแย้มจึงถามว่าหลวงพี่หลวงพี่อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านกระทำการแย้ม พระมหาโมคคัลลานะเมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วก็บอกพระลักษณะว่าท่านไม่ควร ถามตรงนี้แต่ควรจะถามเรื่องนี้ในที่หน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เถิด หลังจากนั้นเสร็จแล้วหลังจากบิณฑบาตการเรียบร้อยในกรุงราชคฤห์แล้ว กลับมาจากบิณฑบาตแล้วฉันเสร็จแล้วพระมหาโมคคัลลานะ ก็ได้ถามพระลักษณะก็ได้ถามพระมหาโมคคัลลานะต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ว่าหลวงพี่หลวงพี่ในขณะที่ลงจากภูเขาคิชฌกูฏ ท่านทำการแย้มให้ปรากฏอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทำการแย้มให้ปรากฏพระมหาโมคคัลลานะก็จึงบอกให้ฟังว่าในขณะที่ลงจากภูเขาคิชฌกูฏนั้นเราได้เห็นสัตว์ ร่าง ตนหนึ่งที่ไม่มีผิวกายเพศหญิง สัตว์ที่ไม่มีเพศกายเพศหญิงตรงนี้ ถูก กำลังถูกอีกาบ้างเหยี่ยวบ้างแร้งบ้างไล่จิก หนีล่องลอยไปในอากาศเป็นพันวันทีเดียวร้องคร่ำครวญ โอดโอยอย่างน่าเวทนายิ่งนัก เมื่อเห็นดังนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้สัตว์เช่นนี้ก็มีเนาะยักษ์เช่นนี้ก็มีเนาะที่ไล่จิก สัตว์ที่ไม่มีผิวหนังเพศหญิงคนนี้ ก็เมื่อคิดอย่างนี้แล้ว ก็เราก็ถึงทำการแย้มให้ปรากฏ พระผู้มีพระภาคได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็เรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าสาวกของเรามีญาณสาวกของเรามีตาทิพย์ สัตว์ตนนี้สัตว์ ก็เรียกว่าเปรตร่าง เพศหญิง ไม่มีผิวหนังตนเนี้ยเราก็เคยเห็นมาแล้วแต่เรื่องนี้เราไม่พยากรณ์เพราะการพยากรณ์นั้นจะเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งยังก่อให้เกิดทุกข์แก่ชนทั้งหลายผู้ไม่เชื่อเป็นอันมาก ดังนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ภิกษุทั้งหลายได้ฟังดังนี้แล้วก็ถามทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์ตนนี้จึงได้รับกรรมเช่นนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า สัตว์ตนนี้เมื่อก่อนเคยเป็นหญิงชาวเมืองกรุงราชคฤห์นี่แหละแต่เพราะนางเป็นผู้ที่นอกใจสามีประพฤติตัวเป็นชู้กับชายอื่น เรียกว่าประพฤติผิดศีลข้อ3ไม่สำรวมในกามประพฤติผิดนอก เขาเรียกว่าเป็นทำตัวเป็นชู้เป็นหญิงมาก มากชายหลายคน เมื่อทำกรรมทำเวรอย่างนี้แล้วหลังจากตายไปแล้วจากโลกนี้ก็ได้ไปเกิด ในนรก ไปได้รับผลของกรรมในนรกหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีทีเดียว ดังนั้น หลังจากพ้นจากขุมนรกมาแล้วก็ได้มาเกิดเป็นสัตว์ ล่างที่ไม่มีผิวกายเพศหญิงล่องลอยไปในอากาศเช่นนี้ ดังนั้นเมื่อล่องลอยไปในอากาศอีกาบ้างเหยี่ยวบ้างแร้งบ้างก็ไล่ถึงไล่จิกไล่ตี นางจึง ร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนาเป็นยิ่งนัก ภิกษุทั้งหลาย ดังนั้นนี้คือบาปกรรมและเวรกรรมที่หญิงคนนี้ได้เคยกระทำไว้ก็คือการนอกใจสามีนั่นเอง ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายเมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาจงทำกรรมที่ดีไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเพราะกรรมที่ทำดีกรรมดีเป็นชื่อของความสุขกรรมที่ไม่ดีเป็นชื่อของความทุกข์ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาก็ควรทำและด้านศีลนั้นก็คือโดยเฉพาะศีลข้อ3ก็คือการประพฤติผิดในกามตรงนี้จงระวังให้ดีเพราะกิเลสกามตรงนี้ทำให้คนเกิด ความทุกข์ความเดือดร้อนมากมายดังนั้นจงสังวรและสำรวมระวังในกามเข้าไว้ไม่ว่าหญิงว่าชายก็ต้องได้รับผลของกรรมหากประพฤตินอกใจสามีหากประพฤตินอกใจภรรยาก็ได้รับผลของกรรมก็คือจะต้องไปตกนรกบกไหม้ เมื่อเกิดมาเป็น พ้นจากขุมนรกแล้วก็ยังมาต้องได้รับเศษกรรมก็คือโดน ไม่ว่าจะไปทางไหนก็โดนอีกาบ้างอีแร้งบ้างเหยี่ยวบ้างไล่ถึงไล่จิกจนร้องครวญครางน่าเวทนายิ่งนักและก็ไม่มี ร่างกายก็ไม่มีผิวหนังอีกด้วยดังนั้นบาปกรรมตรงนี้เมื่อทำกรรมไปแล้วก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นเพราะกรรมเป็นสิ่งที่มีและกรรมเป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายกระทำไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมกรรมกิเลสวิบากคือวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อเรายังเวียนว่ายตายเกิดก็จงทำแต่กรรมดีสำรวมระวังในกามทำแต่สิ่งที่ดีที่งามชีวิตก็จะมีความสุขและมีสุขเป็นวิบากต่อไปดังนี้แหละ